สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โน นำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะเลยค่ะทุกท่านบ้านพร้อมอยู่นะคะ ถึงจะมีอายุหน่อยค่ะ สามารถรีโนเวทปรับปรุงเพิ่มเติมกันได้นะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านแฝดสองชั้นค่ะ อยู่สมุทรปราการ อยู่ตรงเส้นตำหรุคลองเก้านะคะ ทำเลดีมากค่ะ ใจกลางหมู่บ้านเลยนะคะ พื้นที่ขนาด สี่สิบห้าจุดหนึ่ง ตารางวาค่ะ มี ห้า ห้องนอนนะคะ แบบซอยแบ่ง มีครัว มีโรงรถ มีห้องเก็บของใต้บันได มีแอร์ใหม่ สาม ตัวค่ะ อยู่ใกล้เซเว่นนะคะ อยู่ใจกลางหมู่บ้าน ใกล้ทะเลสาบ สวนสาธารณะ มีพื้นที่ข้างบ้านค่ะ สามารถปลูกพืชผักสวนครัวได้นะคะ ทำเลติดคลองทำให้ไม่มีเพื่อนบ้านอีกฝั่งค่ะ ส่งผลให้เหมือนกับได้บ้านเพิ่ม บรรยากาศเงียบสงบค่ะ มีต้นไม้ใหญ่อย่างมะขามหวาน มะม่วงด้วยนะคะ เพื่อนบ้านอยู่กันอย่างเงียบค่ะทุกท่าน มีพื้นที่จอดรถด้วยนะคะ จอดได้สองคันค่ะ และยังจอดหน้าบ้านได้อีกหนึ่งคันนะคะ อยู่ในสังคมที่ดีค่ะ มีความสงบนะคะ ไม่พลุกพล่าน ไม่วุ่นวาย และไม่มีขโมยด้วยนะคะ ออกจากบ้านไม่ล็อกบ้านก็ไม่เป็นอะไรค่ะทุกท่าน มีรถสาธารณะผ่านด้วยนะคะ หน้าหมู่บ้านเป็นถนนหกเลนค่ะ สามารถเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิไม่ไกลนะคะ อยู่ใกล้สถานที่ราชการ อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ อายุประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ก็ไปตามสภาพกันนะคะ บ้านแฝดสองชั้น สี่สิบห้าจุดหนึ่ง ตารางวา ราคา สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท อยู่สมุทรปราการ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปเลยนะคะ JK โน ใส่ข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดไว้ให้เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ